สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง Rider Mod-x Gaming นะครับสำหรับ เกมนี้นะครับหลอก God of War Ghost of Sparta นะครับ ก็ดำเนินมาเป็น EP ที่ 5 แล้วนะครับEP ที่ 4 แล้วก็ จาก นรกนะครับสู่ผืนดินนะครับแต่วันนี้เราจะมาเล่นบนดินกันแล้วนะครับโอเคเราไปต่อนะครับ กด โหลดข้อมูลนะครับแล้วก็ไปต่อกันเลย เครโทสก็จะอยู่แถวๆนี้แหละ จะทำยังไงต่อเนี่ยเฮ้ย ดูก่อนนะครับโอ้โหโอเคโอเค ใช้พลังนะโอ้โหอย่างนี้ เผื่อไปใช้พลังนะครับมา ต่อกันเลย จัดไปนะครับแม่
Athena! You lied to me!
อาทีน่านะครับ
The gods lied to me! My brother lives.
ปี
He lives!
นะครับถามนะครับเทพีอาทีน่านะครับ
Athena!
โอ้โห หัวร้อนนะครับแม่เครโทส อยากได้คำตอบนะครับ
Don't let your rage blind you, Kratos.
พูดแล้วนะครับ
There is much you do not know. Be warned, they will all try to stop you.
โอ้โหหัวร้อนนะครับ แม่หัวร้อนหัวร้อน เอาแล้วนะครับแม่ทำไงต่อเนี่ย ตามฟอร์มเดิมนะครับแม่เครโทสจอมหัวร้อนนะครับ เราไปกันต่อเลย ผมก็เล่นไปตาม step เนาะ อันนี้มันให้กด O ใช่ไหมล่ะเดี๋ยวให้มันอยู่ตรงกด O ก่อน key ผมต้องมี key ก่อนเว้ย คือทำไงเนี่ย ต้องทำไงมันต้องหา key ก่อนนะเนี่ย จะขึ้นไปยังไงเนี่ย มีทางให้ไปไหมล่ะ ต้องทำอะไรก่อนอ๋อโอเค อ๋อนี่ key มันต้องมี key นะครับ ได้มาละไป กดใช้เลยมั้งเนี่ย โอเคเฮ้ยเดี๋ยวถูกว่าเนี่ย จะเปิดได้ยังไงวะเนี่ย ได้ key มาแล้วแล้วเราจะทำไงต่อ เอ้ย ได้ key มาแล้วทำไงต่อเนี่ย คืออะไรวะเนี่ยอ๋อโอเค ปีนขึ้นไปได้ โอเคไปโอ้ โอเค ต้องปีนขึ้นไปข้างบนใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยจุ๊บ ปีนขึ้นไปข้างบนแล้วยังไงต่อ วาย โอ้โหใช้พลังพร่ำเพรื่อเลยผมเนี่ย แล้วยังไงต่อ เฮ้ย เดี๋ยวเข้าไปยังไงวะเนี่ยอ้าวใช้เพื่อพร่ำเพรื่อแล้วผม เดี๋ยวโอ้ย เฮ้ย อ๋อ แล้วยังไงเฮ้ยจะอ๋อโอเคเข้าใจละ มันต้องมีกลไกสักอย่างนี่แหละ นั่นแหละแล้วก็เป็นลิฟต์นะครับขึ้นไปข้างบน ไปไฟต่อกันเลย แล้วก็โอ้ยมีปีนด้วยมีปีนด้วย ไปอย่างรวดเร็วนะโอ้ย นี่นะครับมี อะไรนะ มีทางนะครับให้ไป โอเค โอเค ไปต่อนะครับ ลงไปต้องมีศัตรูแน่ๆเลยท่าทางเนี่ย โอเค โอเคเอาต่อเลยนะครับนี่ โอเคเว้ยมันต้องมีอะไรให้เราทำแน่ๆดูท่าทาง มาแล้วโอ้โห เซเบรัสนะครับโอ้โหอ้าว พลาดซะเองนะครับ มีอะไรทำมาตรงนี้ ขึ้นไปข้างบนได้เนาะ อ๋อ ได้เลยเฮ้ย กดชาร์จนะครับนี่ เอาธรรมดาก็พอละ นี่ปั่นไว้ปั่น มันลุมนะไอ้มันลุมอ่ะ เจออย่างนี้หน่อยโอ้โห ระวังด้วยระวังด้วย ปั๊บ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 นี่ปั่นเลย ปั่นเลยโอ้โหมาไม่จำกัดแล้วเนี่ย เราต้องทำยังไงวะ มาอีกแล้วโอ้โห เราดูก่อนนะครับว่าต้องทำยังไง มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เฮ้เราจะไปยังไงวะเนี่ย นี่มา ไม่หมดสักที เฮ้ยไม่หมดสักที เฮ้ยเดี๋ยว ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ เฮ้ยโอ๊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 ย เปียะเขาให้นะ เฮ้ยชาร์จหน่อยชาร์จหน่อย เฮ้ยชาร์จชาร์จชาร์จยังไง เฮ้ย นี่นะครับเฮ้ยนี่นะหมาก็หมาเถอะวะ นี่อ่ะโอ้โหมาเรื่อยๆเลย แล้วคุณจะไปไหนต่อได้เนี่ยเดี๋ยวดูก่อน ไปได้ไหมเนี่ยโอ้โห ชาร์จเลยเฮ้ยชาร์จชาร์จหน่อย เฮ้ยเฮ้ย ไม่ให้เราไอ้นี่เลย รู้สึกว่าจะต้องชาร์จ ผมว่าต้องชาร์จแน่ๆนะครับ นี่ต้องชาร์จยังไงอ่ะเฮ้ย นี่ เดี๋ยวก่อนนะครับใช้สมองก่อน เอ้ย กดตีนมาก นี่ ใส่ว่าผมต้องทำลายอะไรสักอย่าง เฮ้ยชาร์จชาร์จชาร์จเฮ้ยชาร์จ เฮ้ย นี่ เสียเวลามากเลยเฮ้ย นี่อย่างนี้เลยโอเคเข้าใจละ นี่ <coughs> ไม่ต้องชาร์จแล้วเนี่ย เฮ้ยโอ้โห เอาสิ เฮ้ย นี่ จะศึกษาให้มันดีๆหน่อยนะครับ นี่ เฮ้ยต้องทำยังไงวะเนี่ย นี่ เฮ้ย นี่มันถึงจะไปว่าแล้วผมว่า คิดไว้แล้วว่ามันต้อง ใช้วิธีชาร์จนะครับอ่ะมา โอ้มีการปีนลงด้วย แล้วก็ไงต่อเนี่ย อ๋อมีทางให้ไป โอเคโอ้ ได้เลย ให้มันหยุดนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะ นั่นแหละโอเคเฮ้ยนี่ แล้วก็ไปไหนต่อ X โอเคครับ นี่เนี่ยไป นี่คืออะไรอ๋อโอเคโอเคโอเค ให้มันเลื่อนมานะครับ เฮ้ยนี่ไป X ว้าวโอเค ไปต่อนะครับแม่ นี่ขึ้นก่อนสิขึ้นสิขึ้นสิ แววมาถึงตรงนี้ได้แล้วครับ มันต้องมีการเปิดประตูโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย ติดอยู่ในซอกนะครับไปช่วยเขาหน่อยนะเขาอุตส่าห์ขอความช่วยเหลือ ยังไงวะเนี่ย เฮ้ย นี่ ใช้ไฟได้เนาะทำอะไรไม่ได้นะครับ รู้ ไป ต้องมีวิธีช่วยเขาแน่นอนครับ แล้วก็ยังไงต่ออ๋อโอเค ปีนขึ้นไปได้นะ จะพับนี้จะพับนี้แล้วก็เอ๊บ นี่แล้วก็ นี่ นะครับกดไกลนะโอ้โหอ้าว ไหนบอกว่าช่วยไง ปะโถเรียบร้อย อ๋อ แม่โหจริงๆ <laughs> ได้ไอเทมละไป ลงไงวะเนี่ยอ้าว เฮ้ยลงไงลงไงอ๋อจุบนี้ไป เดี๋ยว เนี่ยต้องไปตามทางมันนะครับ เฮ้ยลงมาได้แล้ว ลงมาได้แล้วลงมาได้แล้ว นะครับ หาได้ไอเทมแล้วครับเฮ้ยเดี๋ยวต้องเอาให้ครบนะฮะ ให้มีรูปโอปรากฏก่อน แล้วก็มาทำอะไรเนี่ย เอามาทำอะไรเนาะอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง เอาศพมาวางตรงนี้ วางมันลงนะครับ วางลงแล้วก็ยังไงต่อ หรือว่าจะต้องไป หรือว่าตรงนี้ แล้วก็ยังไงต่อ ลุกขึ้นไปเอ้ยไม่ใช่ไปได้ไปได้ ผมก็งงๆนะครับ จะได้เป็นทางปีนขึ้นไปนะครับ ใช่ไหม เอาอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะปั๊บเข้าให้นี่ ดับของให้เรานะ ลงมาให้หมดก่อนเอา จะปีนขึ้นไปยังไง ต้องรีบลงมานะผมว่า ต้องรีบลงมานะครับ ใช่ไหม ต้องรีบลงมารีบขึ้นมา ใช่ไหม แล้วก็ต้องรีบไปนะครับ แล้วก็โดดลงไม่ได้ซะด้วยสิ เฮ้ยกระโดดลงก็ไม่ได้ปะโถ ไม่เป็นไร ไปกระโดดพุ่งเล้าพุ่งเล้าจะโอ้โห แม่ เฮ้ยยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าจะเอาไง เดี๋ยวเอานี้ส่งออกมา เปี้ย ยังไงเอาอย่างนี้เปี้ย ใช่ไหมเอาศพมาวางไว้ ต้องทำอย่างรวดเร็วเนาะ ไป ไปเร็วๆนะครับ พิบมาแล้วก็ ดีเอาไหม ไปเร็วๆเลยเว้ยเฮ้ยเร็วๆเลย เร็วๆเลยเฮ้ยพุ่ง โอ้ช้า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  เฮ้ยจะโอ้โหโหนี่ จังหวะนะครับ เฮ้ยเอาใหม่นะฮะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นี่เอาใหม่เอาใหม่ ต้องไปอย่างรวดเร็วตะกี้ใกล้จะได้นะเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยลงมาลงปะโท เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ครับ เดี๋ยวจะไปติดบันไดนี่แหละ ไป อึ๊บโอ้โหเกือบไปแล้ว นี่นะฮะ จะได้ไปต่อนะครับแม่ ไม่รู้นะครับว่าเคสโทสของเรา จะเอายังไงต่อไป พุ่งเหลานะครับแม่มีพุ่งได้พุ่งได้ ไอ้ลูกปั้นนี้ ทำลายได้อยู่ดิ นี่ ต้องดูปริศนานะครับว่า ต้องทำไงต่ออะไรอย่างเงี้ย ไอ้ตรงนี้จะไปยังไงเนี่ยโอ้ยคนมันปีนได้ปีนได้ เอา วับนี้แล้วก็ไปไหนต่อเนี่ย ทางนี้ก็ไปไม่ได้ทางนั้นก็ไปไม่ได้ เอ้ย โอ้ชุบพับพืชนี่อ้าวเจอแล้วเจอแล้ว เอาละเว้ยนี่ เฮ้ยระวังระวังระวังเฮ้ยโอ้ เดี๋ยวพุ่งเหลาก่อนเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย นี่เจอพลังขึ้นเตาครับ <laughs> นี่ดูของรสชาติแรงนะจ๊ะ โอ้ยมาอีกตัวโอ้โห เมดูซ่าเมดูซ่า นี่ครับ เฮ้ย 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 โอ้ย L R L R L R นี่นะครับอัปเกรดได้ นี่สามเหลี่ยมกระทืบนะครับ X นานไง นี่ตายเฮ้ยมันยังไม่ตายง่ายๆนะฮะ นี่เกือบได้เห็นของดีแล้วล่ะ <laughs> ไปต่อครับ มีทางให้ไปอยู่แล้วก็มี อัปเกรดอาวุธนะครับ โอเค จะไปกันต่อนะครับ อ๋อมีจุด save ด้วยโอ้ยเดี๋ยวเพิ่ง เรา save ไว้ก่อนนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปกันต่อเก็บอาวุธอะไรพวกนี้ ข้างล่างรู้สึกว่ามันลงไปได้นะ ไหนลงไปหน่อยดิ โอเคโอ้นี่ไง นะครับ ขึ้นโอ้ย เดี๋ยว ลงก่อนเวท นี่นะครับแม่ ไปต่อนะครับ นี่ช่วยนี่ฮะไปเฮ้ย เปิดไปด้วยนะฮะ เปิดไม่ได้เหรอ อะไรเนี่ย เปิดได้อยู่ มีศพคนตายด้วยเว้ย เดี๋ยวพุ่งขึ้นไปข้างบนหน่อย ขึ้นไปข้างบนหน่อยครับนี่ มาถึงตรงนี้ ไป ไป ต่อนะครับ มีอันนี้ด้วย กลไกเรื่อยๆนะครับ ผมก็เซฟเอาไว้แล้วนะครับเนี่ย แล้วก็ จะได้ไม่ต้องแบบวนกลับมาซ้ำรอบนึง ไป ฮึดจะนั่นไง ไม่ถามสุขภาพสักคำเฮ้ยอ๋อโอเคโอเค นะครับ โอ้ไปสู้ไว้ยกน้ำหนักนะครับ ต้องเจออะไรแน่ๆเลยตรงเนี้ย เดี๋ยวผมสำรวจให้ทั่วก่อนนะครับว่า เผื่อเราจะต้องทำอะไรได้นี่มีตรงนี้มีนะ อ๋อคัตซีนนะครับ
Hold fast, Dominus. We've won the battle.
อ๋อเนี่ยศพครับศพยังไม่ตายนะครับเนี่ย
Hold fast.
มีคนหนึ่งนะฮะ ยังไม่ตายนะครับแม่
What happened here?
เกิดอะไรขึ้นนะครับ
We have angered them. The gods. They sent a message to all who defy their glory.
เพื่อน ร่วมงานตายนะครับ แม่ร้องไห้เสียสติเลยนะครับแม่
But we survived. Spared us. She... Who spared you? The daughter. A message to the ghost of Sparta.
The labor begins.
โอ้โหไส้ทะลักเลยฮะ
Death
สู้ ไม่ไหวนะครับ
awaits the ghost. He will never get the skull.
จะตายไหมเนี่ย
The
จะรอดไหมเนี่ย
skull.
ดูท่าทางเหมือนจะไม่รอดนะครับตายครับแม่ หัวร้อนเลยรู้ว่าใครทำ นะครับ
Coming for you, brother.
นะครับ มาจัดการไอ้ตัวต้นเหตุหน่อยอยู่ไหนเอ่ย ไปแคส โอ้โหนี่ศพเกลื่อนเลยฮะ แหมสู้กันดุเดือดแต่แพ้พ่ายแพ้นะครับ เอ๊ะผมขอ ย้อนไปดูหน่อยว่ามีอะไรให้เก็บบ้าง นะ พุ่งเหลานะครับมีอะไรให้เก็บบ้างเนี่ย นี่มันต้องมีสิ อ๋อ ตรงนี้ที่เราออกมาไม่ได้ไง เราก็ต้องสมมติว่าเราอ้อมมานะครับ ตรงเนี้ย ออกมาไม่ได้ อ้อมมาเนาะ ไม่เป็นไรครับไป จัดการ มันต้องเจออีกแน่ๆ เจออีกแน่ๆ นี่ก็ประตูอีกประตูนึง โอ้ นี่พลังขึ้นเต่าอีกไหมเนี่ย โอ้โห เฮ้ย นี่ชาร์จ เฮ้ย เฮ้ย นี่ ไปชาร์จก่อนเฮ้ยไม่มีให้ชาร์จ เฮ้ยไปก่อน เดี๋ยวลอง เฮ้ยต้องโดนอย่างเงี้ยฮะนี่มันต้องมีชาร์จอาวุธด้วยฮะโอ้หมดละ เดี๋ยวรอ ก่อนครับให้มันชาร์จขึ้นมาก่อนนิดขอหลบก่อน เอาเราไว้ชาร์จ นี่เฮ้ย เจอทีเดียวเลย รอชาร์จนะฮะโอ้โห เดี๋ยวโอ้ตายละอาวุธ อัปเกรด เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยโอ้โห มันทำอะไรไม่ได้ เห็นไหม เฮ้ย ต้องโดนนะฮะโดน นี่ตายแล้วตัวหนึ่ง โอ้โหอย่างนี้ก็แย่นี่ เอาละเว้ยนี่ขึ้นเตา ไหวไหมเนี่ย อ๋อขึ้นเตานะฮะนี่ มันจะต้านทันไหมเนี่ยนี่ เอาละเว้ยไว้ เอ้ยนี่โดน ชาร์จไฟนะครับไฟนรก เฮ้ยโอ้ย นี่ ทนให้ได้มันรู้ไป เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ มันก็ต้องนี่หน่อยนี่พลังขึ้นเป่านะฮะ <laughs> อ่ะไปโหไม้ โดนแล้วครับเละนะครับนี่ เปิดออกไหม โอเค อ่ะไป มันให้เราทำอะไรเนี่ย แล้วทำไงวะเนี่ย มันไม่มีกุญแจ ไม่มีกุญแจแล้วจะไปยังไงอ๋อโอเคโอเค ออกไปไม่ได้นะครับไม่มีกุญแจ งั้นก็มาทางนี้แล้วกันนะครับ อ๋อโอเคไป โอ้โห นรกของแท้นะครับแม่ โอเคถึงที่หมาย เราไปเพิ่มหลอดพลังดีกว่า เอาสีฟ้านี่แหละ เพิ่ม เดี๋ยวดูก่อน สีฟ้า ต้องกดนะครับมาเพิ่มแล้วครับเพิ่มหลอดพลัง ตาย หลังจากนั้นก็จะเป็นยังไงต่อ เฮ้ยปั่นนะครับปั่น นี่เอ้ย ปั่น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 ไอศครีมปั่นนะครับ นี่ เฮ้ยตัวนึง อย่างเงี้ยง่ายดี เฮ้ยมันต้อง ไป นี่แล้วก็ไปต่อนะครับแม่ จะไปยังไงอ๋อ ไปแบบเสียวๆอีกแล้ว เฮ้ยจะ ไปเสียวๆไปแบบเสียวๆนี่เสียวน่าดูเลยครับ ค่อยๆเดินไปนะครับแม่โอ้ยล่วงล่วงไม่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 ล่วง โอ้โหเอาล่วงอีกแล้วแม่มันจะขยันล่วงไปไหนแค่โทษ นี่ โอ้โหขยันอย่าขยันล่วงเลย ล่วงนี่สวยนะครับแม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไป แม่ไอ้ตรงนี้โอ้โหอ่ะ อ๋อ อย่าขยันล่วงนะเว้ย ค่อยๆไปนะ มันให้เราเดินค่อยๆเดินนะฮะ เดินเร็วๆล่วงได้ฮะ ไป เราเซฟดีกว่า โอเค โอเคครับก็ เดี๋ยวผมอาจจะต้องอะไรนะเขาเรียก หยุดเกมไว้ แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันใน part ที่ 6 นะครับมีทางให้ไปด้วยไปดูหน่อยดิ ไม่เป็นไรผมหยุดไว้ตรงนี้นะครับ ก็ เป็น EP ที่ 6 ก็แล้วกันนะครับ โอ้ก็โอเคนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม ช่อง Rider Mod-x Gaming นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมชมเกมนี้ให้ได้นะครับ God of War Ghost of Sparta นะครับก็จะเล่นเกมนี้ให้จบ ไปเลยนะครับเป็น Ghost of Sparta ฉบับ PSP นะครับไม่มีบันไดด้วยก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับเดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับใน EP ต่อไปนะครับ EP ที่ 6 นะครับ เราขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามมาตลอดไม่ใช่ พูดผิดนะครับ <laughs> มาโดยตลอดนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ God of War Ghost of Sparta ก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกัน EP หน้านะครับสวัสดีครับ